ในช่วงปลายฤดูฝน การได้ย้ายเข้ามาอยู่หมู่บ้านเล็กๆ ทางเข้าเป็นถนนลูกรังเฉอะแฉะ บ้านไม้ที่เขาเช่าตั้งอยู่ริมชายป่าล้อมด้วยรั้วไม้ไผ่โค้งงอ เขาแบกกระเป๋าเพียงสองใบและความตั้งใจจะเริ่มต้นใหม่ หลังชีวิตในเมืองหลวงทำให้หัวใจรวนเรและเหนื่อยล้า เช้าวันแรกเขาเห็นดอกกุหลาบสีแดงสดวางอยู่บนขั้นบันได กลีบกุหลาบหนาแน่นเหมือนเพิ่งเด็ดออกจากต้น หนามกุหลาบถูกตัดอย่างประณีต หยดน้ำค้างยังเกาะอยู่ที่ขั้วดอก เขาก้มมองอย่างแปลกใจ ความคิดแรกคือ อาจเป็นการต้อนรับของเจ้าของบ้านหรือเพื่อนบ้านใจดี เขาวางดอกไม้ไว้ในแก้วน้ำบนโต๊ะเล็กๆใต้หน้าต่าง และกลับไปจัดข้าวของ เมื่อสายลมอ่อนพัดผ่าน กลิ่นกุหลาบแตะจมูกบางเบา ราวกับย้ำเตือนว่า ที่นี่เริ่มต้นด้วยความอ่อนโยน เช้าวันต่อมากุหลาบดอกที่สองถูกวางอยู่ตำแหน่งเดิม สีแดงเข้มกว่าวันก่อนเล็กน้อย เหมือนสีเลือดสดที่เพิ่งสัมผัสอากาศ การกวาดตามองรอบๆบ้าน แต่ทางเดินเต็มไปด้วยน้ำฝน ไม่มีรอยเท้าหรือเงาคน เขาเริ่มสงสัยว่า คนให้นั้นเป็นใคร และทำไมต้องเงียบงันเพียงนี้ วันต่อมากุหลาบดอกที่สามก็ยังคงวางอยู่ที่เดิม กลิ่นไอดินหลังฝนปนกับความหอมของกลีบกุหลาบ บอกให้รู้ว่ามือของผู้ที่นำมาวางต้องมาไม่นานก่อนเขาตื่น ความสงสัยเริ่มกลายเป็นความอยากค้นหา คืนนั้นเขาเปิดหน้าต่างช่องเล็กๆ เพียงพอให้สายตาลอดออกไปเห็นสนามหญ้า เงาต้นมะขามทอดยาวเหมือนนิ้วมือใครบางคน เขารอจนดึก สายลมเย็นเริ่มมีไอหนาว ท้ายที่สุดเปลือกตาก็ค่อยๆหนักลง ทำให้เขาเผลอหลับคาเก้าอี้ไม้ เมื่อสะดุ้งตื่นในเช้ามืด เขาเห็นเงาจางๆของใครบางคนกำลังล่าถอยจากบันได เงานั้นผอมบาง เส้นผมยาวสยาย สวมชุดสีขาวอยู่ในความมืด เขาเปิดประตูพรวดออกไป แต่ก็พบกับความว่างเปล่า ปลายบันไดมีดอกกุหลาบสีแดงวางอยู่ เหมือนลมหายใจที่เพิ่งวางลงก่อนจะหายไป หลายวันถัดมา ดอกกุหลาบยังคงมาทุกเช้าอย่างสม่ำเสมอ การนำแต่ละดอกมาจัดเรียงในแจกัน ขยับให้ก้านไม่เบียดกัน เขาเริ่มพูดกับดอกไม้ เช่นถามว่า วันนี้ฝนจะตกไหม หรือคุณชื่ออะไร เขาหัวเราะเบาๆกับความไร้เหตุผลของตัวเอง ระหว่างวันเขาเดินสำรวจหมู่บ้าน เส้นทางเดินพาไปสู่ศาลาไม้ที่มีเด็กๆวิ่งเล่น เสียงระฆังวัดห่างไกลดังขึ้นในเวลาบ่ายแก่ๆ ชาวบ้านสองสามคนทักทายอย่างสุภาพ แต่เมื่อเขาถามว่าใครคือคนที่เอากุหลาบมาให้ ทั้งหมดเพียงยิ้มและทำทีเปลี่ยนเรื่อง ชายวัยกลางคนพูดขึ้นมาว่า บ้านหลังนั้นเขาว่าอยู่ไม่นานหรอก แล้วเงียบหันหลังเดินจากไปโดยไม่เหลียวกลับมามอง คืนหนึ่ง การตื่นขึ้นเพราะรู้สึกว่ามีใครร้องเรียก เขาเปิดประตูออกไปพบหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ เธอผมยาวสวมชุดสีขาวขุ่นเหมือนผ้าที่ผ่านกาลเวลา ดวงตาของเธอมีเงาความเศร้าบางอย่างฝังแน่น ในมือถือกุหลาบหนึ่งดอกแล้วยื่นให้การ เธอไม่พูดอะไร เขาก็ไม่กล้าแม้แต่จะถาม หลายคืนต่อมาเธอมาหาเงียบๆเช่นเดิม เริ่มมีคำพูดบ้าง แต่ส่วนใหญ่เธอเพียงนั่งอยู่ห่างๆ เหมือนเฝ้ามองฝนที่ยังไม่ตก บทสนทนามีเท่าที่จำเป็น เธอถามว่าเขาชอบบ้านหลังนี้ไหม เขาตอบว่าที่นี่เงียบดี เธอถามว่าเหตุใดถึงหนีเมืองมาอยู่ที่นี่ เขาตอบว่าที่นั่นมีผู้คนเยอะมากมาย แต่เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยว เธอฟังเหมือนเข้าใจแต่ไม่แสดงความเห็น ในบางครั้งเธอพูดคำสั้นๆว่า อยู่นานๆไม่ดี แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่กับความเงียบ การเริ่มคุ้นชินกับการมีเธออยู่ในยามค่ำ ความอ้างว้างถูกทาบด้วยเงาของใครอีกคน ทุกครั้งที่เธอเดินจากไป เขารู้สึกเหมือนเสียงฝีเท้าของเธอจมหายลงในพื้นดิน ไม่ใช่เสียงที่ไกลออกไปตามถนน เขาปัดความคิดนั้นว่าเป็นเพียงภาพลวงตาของความง่วง แต่ความแปลกนั้นกลับงอกเงยเงียบๆในใจ วันหนึ่งเขาเดินไปตลาดเล็กๆของหมู่บ้าน แม่ค้าร้านผักยิ้มทักทายเป็นปกติ แต่เมื่อเขาถูกถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน คำตอบที่ได้ทำให้รอยยิ้มเหล่าแม่ค้าหดหายไป เธอบอกให้เขาไปไหว้ศาลของหมู่บ้านทุกวันพระ แล้วมีคำพูดที่ตามหลังมาว่า อย่ารับของจากคนแปลกหน้าในตอนดึก การหัวเราะแล้วบอกว่า มันเป็นเพียงดอกไม้ แม่ค้าส่ายหน้า สิ่งที่เรามองว่าสวยงามอาจกลายเป็นฝันร้ายในท้ายที่สุดก็ได้ ในเวลายามค่ำคืน ครั้งนี้หญิงสาวมาช้ากว่าปกติ ใบหน้าดูซีดลงเล็กน้อย เธอยื่นกุหลาบให้เช่นเคย แต่สีของมันเข้มขึ้นจนเกือบจะดำคล้ำเมื่ออยู่ในเงา การถามเธอว่าเด็ดมันมาจากที่ไหน เธอยืนนิ่งแล้วพูดว่า จากที่เดิมเสมอ เธอถามการว่าเขาเคยให้สัญญากับใครบ้างไหม เขาตอบช้าๆว่า เคยสัญญากับตัวเองว่าจะเริ่มใหม่ เธอพึมพำกับลมหายใจว่า มีสัญญาบางอย่างที่ผูกแน่นมากกว่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองพัฒนาตามจังหวะที่เรียบสงบ เขาเริ่มรอเธออย่างคนรอรถรอบดึกที่ไม่มีตารางเดินรถแน่นอน เขาเล่านิดหน่อยถึงชีวิตเก่าๆที่เมือง การแตกหักกับคนรักที่กลายเป็นความเงียบยาวนาน เธอฟังโดยไม่ตัดสิน บางคืนเธอเล่าเรื่องบ้านหลังนี้อย่างสั้นๆว่า ครั้งหนึ่งมันเคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและกลิ่นดอกไม้ จากนั้นเธอก็เงียบลง เหมือนจะรู้ตัวว่ากำลังเล่ามากเกินไป ข่าวลือเรื่องบ้านต้องคำสาปเริ่มซึมเข้าหูอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในวันที่เขาไปไหว้พระ ชายผู้เป็นลูกศิษย์วัดบอกกับการหลังจากเขาจุดธูปว่า เจ้าของบ้านคนก่อนรอคนรักจนหมดลมหายใจ เขาว่ากันว่าทุกคืนที่พระจันทร์สว่างจะมีคนเห็นเงาผู้หญิงเดินถือดอกไม้ในบริเวณบ้าน แต่มันเป็นเพียงเรื่องเล่านะ ชายคนนั้นหัวเราะแห้งๆ เหมือนไม่อยากทำให้เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจริง การถามต่อว่าเธอชื่ออะไร แต่คำตอบที่ได้กลับมาคือ ไม่ควรรู้ชื่อถ้ายังอยากอยู่ต่อ เมื่อค่ำคืนผ่านไปเรื่อยๆ ดอกกุหลาบก็เปลี่ยนสีทีละน้อย จากแดงฉ่ำไปเป็นแดงคล้ำ แล้วเริ่มมีเส้นดำซึมจากโคนก้านขึ้นสู่กลีบ ในคืนหนึ่ง การตัดสินใจที่จะไม่เก็บดอกไม้ที่ถูกนำมาวางไว้บนบันได เช้าวันรุ่งขึ้น กลีบดอกกุหลาบทั้งหมด ล่วงหล่นเป็นวงรอบๆบันได เหมือนรอยแผลเปิด เขาก้มเก็บขึ้นแต่ละกลีบ บางส่วนทิ้งคราบเข้มบนปลายนิ้ว เหมือนสีที่ไม่ละลาย ภาพหลอนเล็กๆเริ่มมาเยือน ตรงขอบสายตาเขาเห็นเงาคนผ่านหน้าต่างแม้ยามบ่าย เห็นผ้าขาวพลิ้วริมระเบียงยามลมไม่พัด เขาบอกตัวเองว่าเป็นอาการหลังย้ายที่อยู่ใหม่ ร่างกายยังปรับจังหวะไม่ได้ แต่เมื่อเงานั้นยืนอยู่ตรงทางเดินในระยะสายตา และหายไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ ความอธิบายด้วยเหตุผลก็เริ่มสั้นลงอย่างน่าอึดอัด คืนหนึ่ง หญิงสาวมาหาเขาและนั่งเงียบอยู่นาน ก่อนเอ่ยขึ้นว่า คนที่ฉันรอ เขาบอกว่าจะกลับมาเมื่อฝนซา นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ฉันก็ยังคงได้แต่เฝ้ารอ การรู้สึกหนาวและขนลุกขึ้นมา ทั้งที่อากาศไม่เย็น เขาถามเพียงสั้นๆว่า แล้วถ้าเขากลับมาล่ะ เธอตอบกลับว่า ทุกอย่างก็จะอยู่กับที่ การไม่เข้าใจ แต่ไม่กล้าขอคำอธิบายใดๆ เมื่อตั้งใจจะหาคำตอบ เขาเริ่มค้นเอกสารเก่าๆในบ้าน หีบไม้ใต้เตียงมีจดหมายจำนวนหนึ่ง กระดาษเก่าเปราะบางจนต้องจับอย่างระวัง ลายมือนั้นหวัดเอียงไปทางขวา ทำให้เขาอ่านได้เพียงส่วนหนึ่งที่หมึกยังไม่เลือนลาง ในจดหมายเล่าถึงการรอคอยและคำสัญญาในคืนเดือนเพ็ญว่า จะไม่ปล่อยมือแม้กระทั่งหลังความตาย จดหมายจบลงด้วยประโยคที่เขียนไม่จบ เหมือนผู้เขียนถูกเรียกตัวไปทันที การปิดหีบลงแล้วอยู่กับความเงียบ บรรยากาศในบ้านทั้งหลังนิ่งสงบ เหมือนกำลังกั้นหายใจอยู่ วันถัดมาเขาตัดสินใจออกจากหมู่บ้านในตอนสายๆ เก็บของที่จำเป็นใส่กระเป๋า ขับรถไปตามถนนแคบที่ทอดผ่านทุ่งนา แต่ไม่ว่าขับอย่างไร ถนนนั้นกลับพาเขามาที่หน้ารั้วบ้านของตัวเองทุกครั้ง เขาลองเลี้ยวในทางที่ต่างออกไป ทดลองวิ่งรถช้าลง เร็วขึ้น ขับย้อนศร สวนเลน จนกระทั่งพระอาทิตย์ย้ายจากตรงศีรษะไปฝั่งตะวันตก เขาก็ยังจอดอยู่หน้าบ้านหลังนั้น ราวกับถนนทั้งหมู่บ้าน คือเส้นเชือกผูกคอที่กระตุกให้หัวเขากลับมาที่เดิม การคิดถึงความหมายของการรอ คนเรารอเพราะเชื่อว่าปลายทางจะมาถึง แต่หากปลายทางไม่มีใครเลย การรอจะกลายเป็นเช่นไร เขาเผลอหลับบนเก้าอี้อีกครั้ง และฝันเห็น ลมหอบกลีบกุหลาบพาไปรวมกันตรงบันได แต่พอเขาเอื้อมมือไปแตะ กลีบกุหลาบกลายเป็นของเหลว ซึมเข้ามาที่ปลายนิ้ว รวดเร็วเหมือนเลือดที่วิ่งเข้าสู่หัวใจ เขาสะดุ้งตื่นแล้วพบดอกกุหลาบสีดำสนิท วางนิ่งราวกับของที่ถูกสาป มันไม่มีกลิ่น ไม่มีรอยน้ำค้าง ก้านแข็งและเย็นผิดธรรมชาติ การกลับไปที่วัด เขาถามชายคนเดิมว่า เรื่องเจ้าของบ้านที่รอคนรักจนตายนั้นจริงหรือไม่ ชายคนนั้นหันมาแล้วพูดว่า คนที่ตายบางทีก็ไม่รู้ว่าตัวเองตาย ในค่ำคืนนี้การตั้งใจรอหญิงสาวและดอกกุหลาบ เขาปิดไฟทุกดวงนั่งอยู่ในเงามืดจนถึงเวลาหนึ่ง เขารู้สึกว่ามีใครอีกคนอยู่ใกล้มาก จนลมหายใจแทบปะทะหน้า แต่เมื่อเขาเงยขึ้นก็พบเพียงดอกกุหลาบวางอยู่บนขั้นบันได ห่างจากมือเขาไปไม่ถึงคืบ ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีการขยับของอากาศ เขาไม่ทันเห็นวิธีการ แต่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนอย่างตั้งใจ หญิงสาวปรากฏตัวขึ้น เดินเข้ามาด้วยสีหน้าสงบกว่าเดิม จนความสงบกลายเป็นความผิดปกติ เธอมองการนานกว่าครั้งไหนๆ เสียงที่พูดเบามาก เธอกลับมาแล้ว การตอบกลับทันทีว่าเขาไม่ได้ไปไหน เธอส่ายหน้า หมายถึง สัญญา คำสั้นๆนั้นทำให้บรรยากาศในช่องว่างระหว่างทั้งสองหนาขึ้น เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกวัดว่าเป็นใครบางคนหรือเปล่า แม้เขาจะไม่รู้เรื่องราวของคนคนนั้นก็ตาม การเริ่มฝันย้อนไปในอดีตบ่อยขึ้น ความฝันไม่ได้ให้คำตอบตรงๆ แต่ให้ภาพซ้ำๆของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่บันไดหน้าบ้านหลังนี้ในคืนที่ฝนปล่อย เธอถือกุหลาบแดงแล้วร้องไห้ มืออีกข้างจับมือชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ต่ำลงมาหนึ่งขั้นบันได ชายคนนั้นบอกบางอย่างซึ่งเขาไม่ได้ยิน แต่ผู้หญิงตอบว่า ฉันจะรออยู่ตรงนี้เสมอ จนกว่าเธอจะกลับมา ภาพค้างที่ใบหน้าเปื้อนน้ำตา แล้วตัดไปเป็นพุ่มกุหลาบที่ใครสักคนกำลังตัดแต่งด้วยมีดคมสะอาด วันรุ่งขึ้น การเริ่มตามหาเบาะแส ชื่อเดิมของเจ้าของบ้านไม่ปรากฏในเอกสารการเช่าบ้าน เขาไปถามผู้ใหญ่บ้าน แต่ได้คำตอบบ่ายเบี่ยง ว่าที่ดินแปลงนี้ย้ายมือมาหลายครั้ง บางชื่อถูกลืม บางคนจากไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อกลับมาบ้าน เขาพบซองจดหมายเก่าอีกซอง เสียบอยู่ใต้กระถาง ในขอบกระดาษมีคราบคล้ำรูปนิ้วมือ จดหมายเขียนถึงคนที่รักว่า ถ้าคืนเดือนเพ็ญหน้า เธอยังไม่กลับมา ฉันจะนับวันรอคอยด้วยดอกกุหลาบทุกเช้า จนกว่าชีวิตจะยอมแพ้คำสัญญา การอ่านแล้วมือสั่น เขาไม่รู้ว่าจดหมายนี้เพิ่งถูกสอดไว้หรืออยู่ตรงนั้นมานาน เพียงแต่ข้อความทำให้อดีตเลื่อนไหลมาปะทะปัจจุบันโดยไม่ทันตั้งตัว คืนเดือนเพ็ญมาถึงโดยที่เขาไม่ได้คำนวณ วันที่ท้องฟ้าเปิดโล่ง ดวงจันทร์คมชัด หญิงสาวมายืนอยู่ตรงบันได แต่เธอไม่ได้ถือดอกไม้ เธอเงยหน้ามองดวงจันทร์แล้วพูดว่า ถึงกำหนดแล้ว คำง่ายๆนั้นทำให้หัวใจของการเต้นผิดจังหวะ การถามว่ากำหนดอะไร เธอตอบว่า วันที่ฉันรอการกลับมาของเธอ เธอคือคนที่ฉันสัญญาว่าจะรอ หญิงสาวก้าวขึ้นหนึ่งขั้น เหมือนจะย่นระยะห่าง เขาถอยหลังอย่างช้าๆ การตัดสินใจวิ่งหนีขึ้นรถอย่างมั่นใจ ถนนเส้นเดิมพาเขาออกนอกหมู่บ้านสั้นกว่าทุกครั้ง เขาเห็นป้ายทางหลวงอยู่ไกลๆ ความหวังพลั่งพลูทันที แต่ก่อนถึงป้ายนั้น สายตาเขาสะดุดกับรั้วลวดหนามขาดวิ่น และรอยล้อรถที่ลากยาวออกจากถนนลงสู่คูน้ำ สิ่งที่จอดคว่ำอยู่ในพุ่งหญ้าคือรถคันเดียวกับเขาที่กำลังขับ ทะเบียนเดียวกัน กระจกหน้าร้าว เป็นลายใยแมงมุมตรงข้างฝั่งคนขับ เบาะนั่งมีคราบคล้ำแห้งกรัง รูปมือยาวไปถึงพวงมาลัย เขาเหยียบเบรกจนสุดเท้า รถของเขาหยุดนิ่งกลางถนน สายลมอ่อนพัด กลิ่นสนิม ผสมดินเปียกตีขึ้นมา ภาพถาโถมย้อนกลับมาอย่างช่วยไม่ได้ เขามาไม่ถึงตั้งแต่วันแรก เขาหลุดจากถนนในโค้งแคบ รถพลิกคว่ำหนึ่งครั้ง จากนั้นทุกอย่างว่างเปล่า เขาจำได้ถึงแสงสุดท้ายที่หรี่ลง ไม่ใช่จากความมืด แต่จากการยอมรับที่ช้ากว่าความจริง เขายืนทบทวนอยู่นานบนถนน ท้ายที่สุดเขากลับบ้าน ไม่ใช่เพราะอยากกลับ แต่เพราะไม่มีที่ไหนให้ไป เธอคนนั้นนั่งรออยู่แล้วบนขั้นบันได เธอมองหน้าเขาอย่างอ่อนโยน จนแทบเหมือนไม่มีเหตุร้ายในโลก เธอบอกเพียงว่า เธอคงค้นพบความจริงทุกอย่างแล้ว การพยักหน้าโดยไม่ออกเสียง เธอยื่นมือออกมา มือที่เย็นเหมือนน้ำใต้ดิน เขาวางมือทาบลงโดยไม่มีคำอธิบายใดๆ ความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียก เมื่อเธอมาถึงเวลาที่ฉันจะหยุดรอ เขาเงยหน้า หมายความว่าอย่างไร เธอยิ้มอ่อน โลกของหมู่บ้านนี้จะหมุนอีกครั้ง การไม่เข้าใจ แต่ใจหนึ่งรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างคลายตัวอย่างแผ่วเบา ปลายฤดูฝนเปลี่ยนเป็นต้นหนาว เช้าแรกของลมหนาวอ่อนนำหมอกสีเทาจางๆมาติดบนชายคา ฉันจำได้แล้วว่าฉันชื่ออะไร เธอบอกชื่อสั้นๆ การพยักหน้าเรียบง่าย ไม่มีการทวนชื่อ ไม่มีการจดจำในรูปพยางค์ ในคืนเดือนเพ็ญถัดมา เธอบอกว่า จากนี้เราจะไปอยู่ที่ที่สัญญาหมดอายุ เขาเงียบ เพราะไม่รู้ว่าสถานที่นั้นอยู่ตรงไหน เธอจึงเสริมว่าที่ที่ไม่ต้องรอ ทั้งคู่เดินลงบันไดช้าๆ ก้าวแล้วก้าวเล่าจนถึงกอพุ่มกุหลาบแตะกิ่งอ่อนที่สุดเบาๆ เหมือนกล่าวลาตรีสวัสดิ์แก่สิ่งที่เคยเป็นคำสัญญา และบัดนี้เป็นเพียงต้นไม้ธรรมดา เรื่องของการกับหญิงสาวจบลงโดยไม่มีสัญญาใหม่ ไม่มีแหวน ไม่มีคำมั่น มีแต่บ้านหลังหนึ่งที่หายใจได้ตามจังหวะธรรมชาติ และหมู่บ้านที่มีชีวิตอีกครั้ง